ว่าก็มีอันตรายถึงชีวิตครับเพราะว่าเป็นอาวุธสงคราม
พิงได้เลยพี่พิงหัวได้เลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตามคณะต่อ
เป็น
ท่านคะนิดนึงค่ะรอยรอยกระสุนตอนนี้ขั้นตอนต่อ
เออ
รอยรอยรอยกระสุนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกองพิสูจน์หลักฐานเขาดำเนินการครับ
จากนี้
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยที่เจอคือสองรอยตรงบังเกอร์ แล้วก็จะมีต้นไม้ประมาณเจ็ดแปดรอยอันนี้
จ้า จ้า
อันนี้คร่าวๆนะครับยังยังไม่สุดท้าย
เจอกัมพูชา ภาพนี้
ยังยังไม่ชัดว่าเป็นชนิดใดแบบไหนยังไง
เอ่อตรงที่อยู่บังเกอร์เนี่ยเป็นกระสุน 5.56 นะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอในส่วนของเอ่อเอ่อพิสูจน์หลักฐานเขาชี้แจงดีกว่า
หมายหมายถึงว่าปืนกลนะครับ
ต้องถามเป็นต้องถามพิสูจน์หลักฐานดีกว่าครับเดี๋ยวผมต่อไปมันจะไม่ไม่ตรงคาดเคลื่อน
เมื่อกี้เห็นเห็นเห็นเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งก็โผล่มาไม่แน่ใจว่าเป็นทหารหรือชาวบ้าน
เป็นทหารครับ ตรงนั้นมุมคือนำเรียนสื่อว่าณจุดที่สื่อเห็นตรงนั้นเนี่ย ไม่มีชาวบ้านตรงไหนมาเข้ามาตรงนี้หรอกครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลจากหมู่บ้าน มันอยู่ทางด้านเอ่อทางพื้นที่ที่เป็นลักษณะป่าอยู่แล้ว ตรงนี้คือเป็นทหารกัมพูชา แต่อยู่ที่ว่าเขาใส่เครื่องแบบทหารไหมหรือว่าเป็นใส่ชุดพลเรือนแต่เขาคือทหารเขามีอาวุธเขาก็จะซ่อนอาวุธไว้
อืม
ถึงเวลาเขาก็เอามายิง
ภาพพลเรือนของกัมพูชาที่ออกมาเอ่อวิ่งหนีแล้วก็มีเลือดอะไรเงี้ยฮะคือข้อเท็จจริงนี้เป็นยังไง
อันอันนี้ผมไม่ทราบครับ สื่อต้องไปวิเคราะห์เองว่ามันเป็นยังไง ซึ่งดูจากเอ่อสื่อโซเชียลต่างๆ ก็จะคอมเมนต์เอกฉันท์อยู่แล้วครับ ว่าว่าเป็นลักษณะไหนว่าเอ่อแสร้งทำหรือว่าเป็นเรื่องจริงครับโอเคนะครับ
หลังจากวันนี้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะมีการคืนพื้นที่หรือปักหมุดอะไรให้กับชาวบ้านเพิ่มเติมไหม
ปักหมุดก็ณตอนนี้คือวันที่ 17 ครับ ยังไม่มีแจ้งเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าก็ต้องรอรอดูว่าจะมีการดำเนินการหรือไม่ เพราะว่ามันต้องดำเนินการร่วมกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชา
พื้นที่
เนี่ยครับ 42 ไปถึง 47 ยาวเลยครับ น้องแก้วน้องจานอะไรเลยครับ
สิบเจ็ดก็จะมีเหมือนเดิมถูกไหม
ตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไม่รับแจ้ง
ช่วงช่วง
ช่วงเวลาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทางทางชุดสำรวจ
ภาพรวมวันนี้คณะ AOT ลงมาเป็นไง
ดีครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปคือเราได้ชี้แจงข้อที่จริงให้กับทางคณะทราบ อันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะว่าชุดชุด AOT เนี่ยก็จะไปสื่อให้ทางคณะกรรมาธิการอะไรต่างๆ ทราบ แล้วก็นานาชาติทราบต่อ เพราะว่าถ้าเกิดกองทัพบกพูดเองเนี่ยอาจจะน้ำหนักอาจจะไม่เพียงพอ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดที่เป็นการจัดตั้งขึ้นมานะครับ โดยคณะทำงานต่างๆเนี่ยมันน่าจะมีเหตุผลมีน้ำหนักมากกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ฝั่งชาวบ้าน